ซื้อ เราซื้อก้านไฟเลี้ยวใหม่นะครับ ชุดก้านไฟเลี้ยวใหม่ จากเว็บไซต์ lazada ในราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท นะครับ มีส่วนลดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท มาเพื่อการแก้ไขนะครับ แต่หลายหลายท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันซ่อมไม่ได้เหรอ ผมซ่อมมาหลายปีแล้วครับ เพราะว่า contact contact หน้าสัมผัสของของ ทองแดงนะครับ จะมี contact หลายตัวเป็นซี่ซี่ซี่ แก้แก้ไขแล้วก็ ใช้มาสามสี่ปีแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องไวๆเลยนะครับ เพราะทางร้านเขาให้ถ่ายวิดีโอดูไว้ด้วย แต่ว่าผมกลัวจะเสียเวลา ของเก่ามาติดรถมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้ดู ไม่ยากครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นของแท้ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อุ้ยเจ๋ง เพราะว่าเอ่อหน้าคอนแทคสัมผัสเอ่อ ของเก่าผมเนี่ย ตรงนี้จะยืนหมดแล้ว ใช้มาหลายปีนะครับ ครับ นี่ครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะไป ทำการทอดแล้วก็ประกอบให้ดูว่าเป็นยังไง มาครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการ ครับ ให้ท่านผู้ชมมาใต้พวงมาลัยนะครับ ครับ จะมี ใช้ใช้ไขควงแช่นะครับ ขันสกรูออกสามตัวนะ หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่เห็น จากนั้นเราก็ กดกดตัวที่ปรับนี้ออก ปรับปรับพวงมาลัยนะครับมันจะ แยกแยกตัวนี้ออกนะ นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับนี่ครับ ง่ายๆ ครับหลังจากนั้นก็เอาเอาตัวครอบตัวบุญนี้ออก ครับครอบตัวบุญ มาดูครับตอนนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ให้เราทำการ ดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะ กด กดตัวนี้ก่อนนี่นี่ครับ นี่มันจะมีตัวกดตัวนี้นะนี่กดล็อกตัวนี้ปุ๊บ ออกปุ๊บ แล้วก็มีสกรูสองตัวท่านผู้ชม ก็คือ ตัวนี้ กับตัวนี้ สำหรับการ เอ่อที่ว่าก้านไฟเลี้ยวไม่เด้งนะครับไม่ไม่เด้งอัตโนมัติผมทำให้ดูแล้วนะครับ อ่า ไปพอกปลอกไอตัวกลาง กลางแกนพวงมาลัยนะครับ ก็จะสามารถทำให้ไฟเลี้ยวเด้งได้ ท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักคลิปเอาไว้ บนมุมมุมขวาของคลิปนะครับ นี่ครับน็อตสองตัวเอง จริงเขาก็แถมมาให้เรานะครับที่เราซื้อตัวใหม่มาเนี่ย หลังจากนั้น ท่านผู้ชมนี่ครับ ดึงออกมาง่ายๆเลยครับมันมีมันมีซองนะครับเนี่ย มันมีซองมันอยู่เนี่ย ปึ๊บ อืม นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยที่ผมว่านะครับนี่เห็นไหมครับ ผมซ่อมจน จนซ่อมไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ามันใช้มาหลายปีแล้วเกินนะ อ่าดูตัวใหม่นะครับตัวใหม่ปึ๊บ นี่ตัวตัวใหม่เขาแถมน็อตมาให้เราด้วยนะ น็อตสีขาวนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวใหม่สีจะสวยเลย อันนี้ดำปี้เลยครับนี่ เห็นไหมอันนี้จะสีใส อ่าเดี๋ยวเอาตัวเก่าเก็บก่อน ครับอ่า หลังจากนั้น หลังจากนั้นพอได้ตัวใหม่มาแล้วนะ ก็ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ใส่ซองลงไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีซองของมันปึ๊บ นี่เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็ใส่น็อต น็อตเราก็ใส่ตัวเดิมก็ได้ครับ นะครับตัวเดิมก็ได้ ไอ้ตัวนี้ก็เก็บไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไร ตัวเดิมก็ดีนะรถมันยังดีอยู่ ใส่น็อตลงไปปุ๊บ สกรู ครับ ขันบนก่อน ขันตึงๆมือนะครับจะไปขันสุดแรงนะครับเพราะมันเป็นพลาสติก ก็แค่ตึงๆมือก็พอครับ จับมาแน่น นะ อ่าอ่า อ่านี่ครับ หลังจากนั้น จากนั้นก็เราก็เสียบปลั๊ก ลงไปเหมือนเดิม แล้วก็มันนี่ครับ อ่าปอกอันนี้ เราก็ลองเลยครับเราก็ลองเลยเดี๋ยวให้ผม ไปเปิดกุญแจนะครับ เปิดชิ้น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป ประกอบนะครับให้ลองก่อน เปิดกุญแจปั๊บ นี่เปิดกุญแจแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่าเปิดไฟ นี่ครับอันนี้เปิดไฟหรี่ นี่เปิดไฟหรี่นะครับเดี๋ยวไปดูไฟหรี่ก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้แล้วเดี๋ยวไปดูไฟหรี่ก่อน อืม ไฟหรี่ติดนะครับ ท่านผู้ชม ครับ อ่า ครับหลังจากทำการทดสอบแล้วเราก็ ประกอบได้เลยครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ท่านผู้ชม ง่ายสำหรับการ เปลี่ยนชุด ก้านไฟเลี้ยวนะ เพราะมันเก่าแล้วนี่ถ้ารุ่นถ้ารุ่นนี้มันจะมีแบบว่ามันจะมีเดือยนะครับ มีเดือยล็อกตรงนี้ อืม ครับจะพอดีเหมาะเจาะครับ เหมาะเจาะ เขาเรียกว่าพอดีจะจีวีฉันเลยว่างั้น นี่ครับหลังจากนั้นก็ ใส่สกรูลงไปอันนั้นเราปรับ ปรับก่อนล็อกเลย ล็อกไว้ แล้วก็ใส่สกรูลงไป ครับ สำหรับ วิธีการเปลี่ยนก้านไฟเลี้ยวก็ถือว่าเสร็จนะครับ ก็ถือว่า ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดก็ เห็นว่าดีก็ขอให้กด ติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับนี้สวัสดีครับ